หลักสูตรดูแลไต คนที่มีปัญหาเรื่องจุกคอ กินอาหารไม่ลง กินแล้วก็จะอ้วกออก กินแล้วก็จะอ้วกออก บางคนเนี่ยนะ หายใจเข้าหายใจออกเนี่ยเป็นกลิ่นฉี่เลย ก็คือเป็นกลิ่นแอมโมเนีย กลิ่นนี้เกิดจากอะไร เกิดจากการที่เรากินอาหารจำพวกโปรตีนเข้าไป แล้วทำให้ของเสียมันสะสม ไตเนี่ยไม่สามารถขับของเสียออกได้ ก็คือค่าตัวนี้ครับ เรียกว่าค่า บี ยู เอ็น บี ยู เอ็น คือของเสียในเลือดเรา ถ้าของเสียเริ่มเต็มร่างกายเราจะเริ่มมีกลิ่นแอมโมเนียที่ปลายจมูก แล้วปัสสาวะหรือของเสียก็จะขึ้นมาที่สมองเรา เราจะเริ่มมีอาการฉี่ไม่ออก ฉี่ไม่สุด มีการเท้าบวม ท้องบวม หน้าแข้งบวม กดบุ๋มเข้าไปเนี่ย เขาเรียกว่าเหมือนน้ำเสียมันคั่งเต็มไปร่างกายหมดเลย แล้วทำให้มันขึ้นมาที่สมอง จะเกิดภาวะสมองอักเสบ เรียกว่าภาวะยูรีเมีย ฉะนั้นคนที่เป็นไตระยะ ห้า นะครับ แล้วมีอาการเหล่านี้ หลักสูตรนี้ทำยังไงผมจะเล่าให้ฟังฉบับย่อแล้วกันนะครับ เราจะเริ่มจากการที่เรางดอาหารจำพวกโปรตีนก่อน โปรตีนมี ห้า อย่างนี้นะครับ หนึ่ง เนื้อสัตว์ทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาหมูเป็ดไก่ สอง นมนะครับ นมชงโปรตีนชงโปรตีนเกษตร สาม ไข่ขาวไข่แดง สี่ ถั่ว ห้า เห็ด หลายๆคนจะสงสัยว่า เอ้า ทำไมให้งดการกินไข่ด้วย ไม่กินเนื้อจะเอาโปรตีนมาจากไหน ใจเย็นๆนะครับ เราจะให้ทำ zero protein คือกินโปรตีนให้ใกล้ศูนย์ให้มากที่สุดก่อน เขาเรียกว่าหลักโภชนาบำบัด แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้เพื่อนๆมีการปรับอาหารแล้วใช้อาบูมินเข้าไปเติมโปรตีนแบบตรงๆ ทำให้ของเสียไม่เพิ่มขึ้น เพราะว่าถ้าของเสียเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วเหมือนตัวไตเราเนี่ยอยู่ในน้ำเสียเยอะขนาดนี้ ไตไม่มีทางฟื้นคืนกลับมาได้แน่นอน เพราะไตก็จะค่อยๆฝ่อลงฝ่อลงฝ่อลง เมื่อไหร่ที่เราเริ่มคำนวณให้โปรตีนน้อยลงแล้ว เราก็จะไม่ไปเพิ่มภาระให้ไตเนี่ยมันหนักอึ้งไปมากกว่าเดิม ก็จะทำให้ไตย้ายจากไตน้ำเสียแบบนี้ให้กลายมาเป็นไตน้ำดีแบบนี้ ฉะนั้นใครต้องการปรึกษาหลักสูตรดูแลไตพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะรีบให้ทีมให้คำแนะนำในการกินอาหาร แล้วเดี๋ยวจะมีเมนูอาหารประมาณ หกสิบ เมนูเนี่ยให้ไปดูกันฟรีๆด้วยนะครับ